ก็คือขอ โค้กกระป๋องนึงกับ ถุงยางโคเล็กครับ
โคกกับอะไรนะ
อ๋อโค้กกับถุงยางโคเล็กครับ
โคกกับอะไรนะพูดดังๆหน่อยสิไม่ได้ยิน
ถุงยางโคเล็กครับ
ไม่น่าเชื่อ ติ๋มติ๋มแบบเธอ เธอบอก correct ใช่ไหม
สามครั้งแล้วครับ
รอสักครู่นะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ คุณคือผู้โชคดีในการซื้อถุงยางโคเรกของเรา เป็นคนที่สิบล้านพอดีครับ หลังจากที่เรารอมานานถึงหนึ่งสัปดาห์เต็มๆครับ
คุณใช้ถุงยางโคเรกมานานกี่ปีแล้วคะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับ อ่าในในในฐานะที่ผมเป็นประธานนะครับ ของบริษัทโคเรกนะครับ ผมก็จะมอบตำแหน่งสำคัญสำคัญให้เลยนะครับ ก็คือราชาโคเรกครับ แล้วแล้วก็ยังมีนะครับ เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับบริษัทเราหนึ่งปีเต็มครับ เดี๋ยว
รู้สึกไงบ้างคะที่ได้เป็นราชาโคเรกอะค่ะ
นี่เดี๋ยวกันนะฮะ
นะคะ